บ้านนี้นะมีคนอกหักฮะ
อุ้ยมีคนอกหักเหรอ
โอ้โหดังเปาะเลยเพราะว่าเคยเป็นรัฐบาลอยู่สองปีตอนนี้ต้องเป็นฝ่ายค้านและหลายคนบอกว่า
เออ ค่ะ อืม
เป็นฝ่ายค้านไปแล้วจริงๆเขาเป็นฝ่ายค้านมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมฮะวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะมันมีประเด็นเพราะรัฐบาลอนุทินยังไม่เริ่มทำงาน
ยังเลย
นิติสงครามเริ่มแล้วฮะและจะเริ่มจากตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดสสพรรคเพื่อไทยมีการยื่นประธานสภาก็คือทางด้านอาจารย์วันแบบนอมทาฮะเพื่อให้วินิจฉัยฮะเรื่องการลงนาม
ค่ะ
เอ็ม โอ เอ อะระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยอะ
ค่ะ
มันขัดกฎหมายฮะคุณผู้ชมครับโดยมีรายงานว่ากลุ่มสสกว่าหกสิบคนซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นของพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละครับได้มีการเข้าชื่อยื่นคำร้องต่ออาจารย์วันมูหะมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรขอให้ส่งเรื่องนะครับให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสมาชิกภาพของคุณอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วก็คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนรวมไปถึงสสพรรคประชาชนและสสพรรคภูมิใจไทยคือเอาทั้งพรรคเลยฮะทั้งสองพรรคนี้เลยฮะ
โอ้โห
ว่าสิ้นสุดลงหรือไม่ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหนึ่งวงเล็บสามและมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าสสพรรคเพื่อไทยยื่นคำร้องบอกว่าการที่พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนลงนามข้อตกลงหรือที่เราเรียกว่า เอ็ม โอ เอ เดี๋ยวเขาไม่เรียก เอ็ม โอ ยู นะฮะมันมีลักษณะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์เพื่อทำให้คุณอนุทินเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีอาจเข้าข่ายผิดกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา สี่สิบหก และถูกมองว่าเป็นการครอบงำกิจกรรมของพรรคการเมืองขัดต่อมาตรา ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า รวมถึงอาจจะเป็นการได้มาซึ่งอำนาจโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญตามมาตรา สิบสอง นอกจากนี้ยังระบุว่าหากรัฐบาลดำเนินนโยบายตามเงื่อนไขพรรคประชาชนเนี่ยนะฮะอาจถือเป็นการใช้สถานะสสเข้าไปก้าวก่ายงานคณะรัฐมนตรีฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ซึ่งอาจทำให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงโดยคาดว่าอาจารย์วันมูหะมัดนอมทาในประธานสภาผู้แทนเนี่ยนะฮะจะลงนามส่งคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ แปด กันยายนก็คือวันพรุ่งนี้ฮะนี่นี่คือยังไม่ทันเริ่มงานนะครม.ก็ยังไม่ตั้งแถลงนโยบายยังไม่ได้ทำนิติสงครามกับคุณอนุทินและพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยจากพรรคเพื่อไทยเริ่มแล้วฮะ
วันพรุ่งนี้ ค่ะ แล้วที่เจ็บมากเพราะว่าวันที่เข้าชื่อยื่นคำร้องคือวันที่ห้ากันยายนวันที่โหวตเลือกนายกอ่ะคือวันนั้นคือเข้าชื่อแล้วยื่นเลยขณะเดียวกันวันนี้ค่ะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยวันนี้นางสาวขัตติยาสวัสดิผลออกมาแถลงจุดยืนของพรรคนะคะบอกว่าพรรคเนี่ยพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่แล้วก็จะจับตาการทำงานของรัฐบาลใหม่ที่นำโดยพรรคภูมิใจไทยทุกฝีก้าวโดยเฉพาะกรณีฮั้วสวกับที่ดินเขากระโดงโดยหากพบความพยายามแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหรือทำให้คดีล่าช้าพรรคเพื่อไทยจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดแล้วเหรอฮะ
จะเปิดทันทีเลยแม้ว่ารัฐบาลจะยังทำงานไม่ครบสี่เดือนก็ตามวงเล็บนี่ยังไม่เริ่มสักวันเลย
ซึ่งถ้าถ้าย้อนไปคุณผู้ชมจำได้นะวันที่ภูมิใจไทยเคยเป็นฝ่ายค้านก็ประกาศเลยตั้งแต่วันแรกเลยจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลแพทองธารเลยจนพรรคประชาชนบอกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งใช้เครื่องมือนี้เพราะว่าเปิดสมัยประชุมเนี่ยมันใช้ได้เพียงครั้งเดียวเรียกว่าตอนนี้เอ๊ะข่าวสลับกันนะฮะตอนนี้เออ
ตอนนี้ยังไม่เริ่มเลย อืม ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่ารองโฆษกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการตั้งรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะบอกว่าคุณมาด้วยเงื่อนไขที่พิสดารทำให้ยากที่จะคาดหวังความสำเร็จในการบริหารประเทศพร้อมทั้งตั้งคำถามถึงบทบาทของพรรคประชาชนด้วยนะคะที่ลงคะแนนสนับสนุนให้นายอนุทินเป็นนายกว่าไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบทางการเมืองได้และเรียกรัฐบาลใหม่นี้ว่ารัฐบาลอนุรักษ์นิยมที่ทรงอิทธิพลที่สุดซึ่งบทบาทของพรรคประชาชนไม่จบที่การโหวตนายกแต่ต้องทำหน้าที่เป็นองค์ประชุมในสภาให้ด้วยซึ่งถือเป็นความผิดปกติของการทำงานในฐานะฝ่ายค้านในสภา คุณเดียบอกว่าขอเรียกร้องให้พรรคประชาชนทบทวนบทบาทของตนเองในฐานะฝ่ายค้านค่ะโดยควรทำหน้าที่คานอำนาจของรัฐบาลอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ
ประเด็นใหญ่และประเด็นสำคัญที่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยได้ดำเนินการอยู่ตลอดจะไม่สูญเปล่าค่ะ ซึ่งประเด็นแรกก็คือการดำเนินคดีกับการบุกรุกที่ดินเขากระโดง และประเด็นที่สองก็คือการตรวจสอบคดีการหัวการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภานะคะ เราอยากเห็นพรรคประชาชนค่ะ ซึ่งวันนี้มันยังไม่มีความชัดเจนเลยค่ะว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายค้านเต็มตัว หรือว่าจะเป็นฝ่ายค้านครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ ซึ่งจะได้ร่วมตรวจสอบรัฐบาลอย่างจริงจัง เพื่อสร้างมาตรฐานการเมืองที่โปร่งใสค่ะ
คุณเดียบอกพรรคประชาชนเป็นฝ่ายค้านครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะคุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันฮะไปที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตต์กุลฮะอดีตสสพรรคก้าวไกลก็แสดงความเห็นเรื่องนี้โพสต์เลยฮะข้อความวิจารณ์พรรคเพื่อไทยใจความก็คือว่าการที่พรรคเพื่อไทยยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยทั้งคุณอนุทินแล้วก็คุณเท้งณัฐพงษ์พ้นสสปมทำ เอ็ม โอ เอ ยุบสภาสี่เดือนทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญแลกกับการโหวตรัฐมนตรีเข้าข่ายครอบงำและเปลี่ยนผลประโยชน์ คุณเจี๊ยบบอกมันออกทะเลไปไกลแบบนี้เรียกอันธพาลชนยิ่งทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยตกต่ำลงไปอีกหรือไม่เพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ตอบรับข้อเสนอทุกข้อของพรรคประชาชนไม่ต่างกับพรรคภูมิใจไทยเรียกว่าเป็นสิ่งเดียวกับที่ตัวเองก็พยายามทำแต่ไม่สำเร็จระหว่างสี่เดือนนี้ตั้งหลักใหม่ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้คนเห็นผลงานวางแผนหาเสียงทำนโยบายดีๆแล้วกลับมาขอโอกาสจากประชาชนอีกครั้งจะดีกว่าเยอะแต่เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะเห็นนะเพราะนี้จริงๆนักข่าวก็ถามคุณเดียบอกว่าในเมื่อพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยสถานะเหมือนกันฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พรรคร่วมฝ่ายค้านฮะ
อืมพรรค
ก็ต้องทำงานด้วยกันฮะ
พรรคอะไรนะ
พรรคร่วมฝ่ายค้านฮะไม่ใช่พรรคร่วมรัฐบาลนะพรรคร่วมฝ่ายค้านฮะ
เออพรรคร่วมฝ่ายค้าน เออในที่สุดเขาก็กลับมาอยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่ฮะ
เอ็มโอ ยู ฉบับนั้นน่ะถึงแม้ว่าไม่ได้ร่วมรัฐบาล
ฉีกไปแล้ว
แต่ก็ร่วมค้านละกัน
เดี๋ยวดูฮะฝ่ายค้านทำงานร่วมกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะขณะเดียวกันค่ะนายสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแสดงความเห็นต่อท่าทีของพรรคเพื่อไทยที่ตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ากำลังจะเปลี่ยนบทบาทเป็นฝ่ายค้านแบบเต็มตัวแล้วนะคะโดยบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเปิดฉากนิติสงครามไม่ให้นายกคนที่สามสิบสองไปต่อ อาละวาดกวาดหมดทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านเพราะว่าตกเก้าอี้รัฐบาลแล้วเดี๋ยวก็คงจะตามด้วยเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างเร่งด่วนฟ้องคดีอื่นๆและการเคลื่อนมวลชนอาจจะมีตามมาหรือเปล่าค่ะ
มวลชนหมายถึงกลุ่มคนเสื้อแดงเหรอฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อวันก่อนพี่พี่เต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อออกรายการนะฮะข่าวพร้อมบวกแล้วก็พี่เต้นก็มีการทำคลิปใน
อ๋อ พี่เต้นค่ะ
Facebook ก็ตั้งคำถามฮะถึงพรรคประชาชนหลังจากนี้ซึ่งหลายคนก็เลยบอกว่าตอนนี้คนที่เคยเป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ค่ะ อืม
ใจคอเขาไม่ได้อภิปรายรัฐบาลคือพรรคภูมิใจไทยฮะอภิปรายฝ่ายค้านด้วยกันเองก็คือพรรคประชาชนเนี่ยแหละฮะแต่ก็เจออย่างที่คุณเดียบอกอะไรนะฝ่ายค้านครึ่งบกครึ่งน้ำนะฮะ
โอ้ย อืม
มันไม่ได้มีแค่เรื่อง เอ็ม โอ เอ นะคุณผู้ชมเพราะเอาจริงๆแล้วฮะ
ค่ะ
ด้วยความเคารพอย่างร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจริงๆศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยคุณสมบัติของร้อยเอกธรรมนัสแล้วแต่ก็มีคนบอกว่าถ้าคุณร้อยเอกธรรมนัสได้เป็นรัฐมนตรีรอบนี้
ค่ะ
จะมีคนไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ตีความและอาจจะทำให้คุณอนุทินหลุดจากตำแหน่งเหมือนคุณเศรษฐาทวีสินที่ตั้งคุณพิชิตชื่นบาน
เออ หลุดหรือเปล่า ค่ะ
เหมือนกันฮะคุณผู้ชมฮะเออนั่นแหละแล้วรวมไปถึงมีคนบอกว่าอาจจะไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้ตรวจสอบคุณสมบัติคุณอนุทินมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์หรือไม่จากคดีฮั้วสวและที่ดินเขากระโดงเพราะคุณอนุทินต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาเรื่องคดีฮั้วสวไงฮะคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห ค่ะ
และพรรคภูมิใจไทยแกนนำหลักๆโดนทุกคนเลยฮะคดีฮั้วสวอ่ะ
อืมอืม
โปรดติดตามฮะเพราะนิติสงครามเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
โอ้โห
วันนี้เนี่ยคุณเดียเนี่ยนอกเหนือจากจะมาแถลงจุดยืนว่าตัวเองพร้อมเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วก็จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่